สวัสดีครับ นี่ช่างไอซ์นะครับ ทำลำโพงเองนะครับ นี่ครับ มีสองอันนะครับ นี่ครับ เหรียญเมตรครับ โทนเหรียญตังค์นะครับอยู่นู้นนะครับ นี่ครับ
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นะกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน
ครับ
restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ you
นี่ครับ แล้วปรับหน่อยครับ ปรับปรับนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับปรับนี้ครับนี่ครับ
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นะกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ you
ครับปรับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ครับไปแล้วครับ ครับ ปรับนิดหน่อยนะครับ
มีได้ไหม
นี่ครับ นี่อยู่ข้างในแล้วครับ เดี๋ยวผมปรับนี้ก่อนนะครับ ครับ ปรับไปแค่นี้พอครับ เพราะว่านี้ต้องงด วนนะครับ นะครับผมปรับแล้วครับ เอามือปรับแล้วครับ นะครับ มือผมปรับแล้วครับ ครับ หรือว่าเอา หรือว่าเอาแดนมากครับนี่ครับ อันนี้มันไม่ได้แล้วครับเบาๆแล้วครับ เอาครับผมก็เอาอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วจะเขียนไอ้ นั่นก่อนนะครับ โอเคครับถ้าได้ครับ ว่าไฟไม่พอแล้วครับ นี่เกาครับเกาดินนะครับ ครับ อันนี้ของตัวเอ็นนะครับ ของตัวเอ็นก็ยังของตัวเอ็นนะครับ ลำโพงก็ของตัวเอ็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับหนูหนูกับรถนะครับเป็นของตัวเอ็นหมดเลยนะครับ ครับ เพราะว่าจบกันแค่นี้นะครับ